ซลคอนเฟิร์มผ่าน IG ส่วนตัวว่า Fast 11 หรือ Fast 10 Part 2 จะเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ Fast and Furious และมันจะไม่ใช่เพียงแค่ตอนจบ โดยเขาได้กล่าวขอบคุณทีมงานที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังของผลงานชิ้นนี้ว่า มันคือผลงานระดับตำนานของโลก ตอนจบมันยิ่งใหญ่และมันไม่ใช่ตอนจบธรรมดา แต่เป็นการเฉลิมฉลองครอบครัวที่น่าทึ่งที่พวกเราได้สร้างกันขึ้นมา ผมหวังว่าพวกคุณจะต้องภูมิใจไปกับมัน โดยถ้ายังจำกันได้นะคะ ในงาน Fast 10 Premiere in Rome ตัววินดีเซลเองที่เคยประกาศกร้าวออกสื่อ ว่าภาคจบของแฟรนไชส์ Fast and Furious จะถูกแบ่งออกเป็นไตรภาค คล้ายๆกับ Marvel Avengers Endgame แบบออกตัวแรง แต่หลังจากที่ Fast 10 กวาดรายได้ไปไม่เป็นที่น่าพอใจนัก แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทั่วโลกสูงสุดเป็นลำดับที่ 4 ของปี 2023 รองจาก Guardian of the Galaxy ภาค 3 ที่ 845.5 ล้านเหรียญ บาร์บี้ที่ 1,190 ล้านเหรียญ และ The Super Mario Bros. The Movie ที่ 1,360 ล้านเหรียญ โดย Fast 10 กวาดรายได้ทั่วโลกสุทธิไปเพียง 704 ล้านเหรียญ แต่ก็คิดเป็นกำไรที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบด้วยทุนสร้างที่มหาศาลถึง 340 ล้านเหรียญ ที่ยังไม่รวมค่าโปรโมททั่วโลก ส่งผลให้ผลกำไรของ Fast 10 นั้นอยู่ในระดับที่น่าผิดหวังและน้อยกว่าที่ทาง Universal ตั้งเป้าไว้มาก ซึ่งต่างจาก The Fast and Furious ภาคแรกที่ใช้ทุนสร้างเพียง 38 ล้านเหรียญ แต่กลับทำรายได้ไปสูงถึง 207 ล้านเหรียญเลยทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทิศทางหนังเรื่องนี้จะถูกผลักดันให้กลับไปสู่จุดเริ่มต้น ด้วยการควบคุมต้นทุนการผลิตให้ลดลงจาก Fast 10 รวมถึงการมีประเด็นในด้านลบๆออกมาเกี่ยวกับข่าวฉาวของวินดีเซล ที่ถูกอดีตผู้ช่วยของเขาฟ้องร้องในคดี ใช้ความรุนแรงทางเพศ ที่พยายามล่วงละเมิดทางเพศแอสตาโจนาสัน ผู้ช่วยหญิงของเขาในระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ Fast 5 เมื่อปี 2010 และไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการล่วงละเมิด เธอก็ถูกไล่ออก ที่ทำให้ภาพพจน์ของหัวหน้าครอบครัว ดอมโดมินิกโทเรโต ถูกแอนตี้จากแฟนๆไปด้วย รวมถึง Fast 11 นี้จะมีกำหนดฉายในวันที่ 4 เมษายนปี 2025 ซึ่งวินดีเซลพร้อมเปรยว่า Fast and Furious 11 จะไม่ใช่เพียงแค่ตอนจบ และสัญญาว่า Fast 11 จะเป็นภาคสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนๆทั่วโลก และแม้ว่า Fast and Furious 11 จะเป็นการซิ่งครั้งสุดท้ายสำหรับคาแรคเตอร์หลักๆทั้งหมด แต่ภาคแยก spin-off ต่างๆ อาทิเช่น Hobbs and Reyes หรือเรื่องอื่นๆ ยังคงมีต่อและกำลังพัฒนางานกันอยู่ค่ะ Fast 10 ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อในหนังภาค 11 เพราะทางผู้สร้างต้องการที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางของหนัง ให้ภาคใหม่มีความดิบ และเน้นไปที่ฉากสตันท์ให้คล้ายกับหนัง Fast ในภาคแรก รวมทั้ง Fast 11 จะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของแฟรนไชส์ Fast ซึ่งจะไม่มีหนังภาค 12 อย่างที่พี่วินดีเซลเคยพลั้งปากพูดออกมา แต่ทว่ายังมีโปรเจกต์หนังที่ค้างคากันอีกเรื่องนั่นก็คือ หนังเดี่ยวภาคแยกของ Luke Hobbs ที่ The Rock แสดงนำที่จะพูดถึงช่วงเวลาที่เขาหายไปจากครอบครัว ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่าง Fast 10 ตอนนี้กำหนดฉาย Fast 11 คือช่วงเดือนเมษายนปี 2025 แต่ทว่ายังไม่มีการอัปเดตการออกไปถ่ายทำหนัง 2 เรื่องนี้เลยหนึ่งในแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทีมงาน Fast เปิดเผยว่า ถ้าหาก Fast 11 มาถึงจริงในเดือนเมษายนปี 2025 นั่นก็ไม่มีเวลามากนักที่ Hobbs and Reyes จะเข้าสู่การผลิตและออกฉายก่อนกำหนดฉาย เว้นแต่ว่าโปรเจกต์นี้ได้เริ่มถ่ายทำอย่างลับๆไปแล้ว แต่ว่าไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้เลยสิคะ ยังไงก็ต้องติดตามอัปเดตกันต่อไปค่ะชาว FC ก่อนจากกันไปมาช่วยแอดมโนกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า ฉากจบที่เฮียวินเตรียมเอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆจะเป็นฉากจบแบบไหน ที่ว่าทรงพลังและเป็นการเฉลิมฉลองให้กับครอบครัวกันแน่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ และแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะ แอดฝากชาว FC ที่น่ารักไป Follow กดติดตามกันไว้อีกหนึ่งช่องทางกันนะคะทุกคน
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ ตอนนี้ เวลานี้ฉลองให้กับครอบครัว
ฉลอง